สวัสดีครับพบกับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark นะครับวันนี้นะครับ Mua Mark จะมาคอนเทนต์คือ ซื้อมือถือราคาสูงยังไงถึงจะคุ้มที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่อยู่ในมือของ Mua Mark เนี่ย Mua Mark เพิ่งถอยมาเมื่อวานนี้เลยมันคือ iPhone สิบสาม นะครับ Pro Max ความจุ สองร้อยห้าสิบหก ในราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับแต่เชื่อไหมครับว่า Mua Mark ซื้อมาในราคาที่ไม่ถึง สี่หมื่น เลยนะครับอ่ามาเท่าไหร่ไปดูกันครับทำยังไงถึงจะซื้อแล้วคุ้มที่สุดครับทุกคนสามารถเอาทริคนี้ไปใช้ได้แต่ต้องเก่งคำนวณนิดหนึ่งครับไปดูกัน มือถือเครื่องนี้นะครับ Mua Mark ซื้อมาแค่ สามหมื่น นิดๆเองนะครับทำไมถึงลดได้เยอะขนาดนั้นโหหายไปประมาณ เกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเห็นจะได้ฮะทำไมถึงลดได้ขนาดนั้นครับเรามาดูกันวิธีการซื้อมือถือนะครับในยุคปัจจุบันนี้เราไม่ต้องซื้อราคาเต็มกันแล้วนะครับมันจะมีโปรเพียงแต่เราต้องคำนวณดีๆอันดับแรกครับมือถือเครื่องนี้นะครับในราคาเต็มคือเท่าไหร่นะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเราเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส อยู่แล้วนะครับเนี่ยโปรเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส อยู่แล้วมันจะลบไปที่ สี่พัน บาทครับแสดงว่าเครื่องนี้เราซื้อมาโดยการลบไปที่ สี่พัน บาทจะเหลือแค่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับลดลงแล้วนะครับแต่โปรนี้เรายังไม่ถูกใจนะครับให้เขาเสนอโปรมาอีกครับเขาบอกว่ามีโปรผูกรายปีอีกหนึ่งปีนะครับก็คือพวกผูกสัญญาเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องจ่ายทุกเดือนไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าเราเลือกโปรนี้ผูกหนึ่งปีนะครับจะลดลงเหลือราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับโอ้โหลงไปอีกแล้วนะครับตอนนี้ลงไปอีกแต่ทีนี้ Mua Mark ยังไม่พอใจครับถามไปอีกครับมีโปรดีๆกว่านี้อีกไหม เอช่วงนี้เป็นมีโปรเยอะครับเราถามได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อในราคาเต็มแล้วไล่ถามนะครับเขาบอกมีโปรผูกเป็นสองปีครับไอ้โปรผูกสองปียี่สิบสี่เดือนเนี่ยเราจะต้องจ่ายหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเวลาสองปีเต็ม นะครับซึ่งมันจะลดนะครับไปถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ เท่ากับว่านี่กดเครื่องคิดเลขเลยโอ้โหลายน่ารักมาก สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับถ้าเราซื้อโดยผูกโปรสองปีนะครับจะลบไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน โอ้โหลดเยอะมากนะครับ สรุปแล้วเราจะเหลือแค่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแต่หลายๆคนบอกว่าเอ้า Mua Mark แล้วอย่างนี้มึงมึงซื้อคุ้มได้ไงอ่ะในเมื่อมึงผูกสัญญาไปถึงเท่าไหร่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเวลาสองปีคำตอบง่ายมากครับมือถือ Mua Mark ที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยเป็นโปรสูงสุดก็คือว่าเราจ่าย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทอยู่แล้วครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่ใช้มือถือในการทำงานหรืออะไรอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราใช้โปรสูงสุดในการทำ speed สูงในการเล่นเกมอย่างเงี้ยครับเน็ตไม่อั้นอย่างเงี้ยหรือต้องดูหนังต้องทำงาน ถ้าไปจะซื้อมุมนี้ครับโปรเนี้ยโปรสองปีเนี่ยจะคุ้มที่สุดเลยเพราะงั้นมือถือเครื่องนี้ตอนนี้ที่ Mua Mark ซื้อมาก็เลยเหลือแค่ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับและทำไม Mua Mark ถึงซื้อเครื่องนี้ล่ะครับคำตอบง่ายมากครับขออนุญาตเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับนี่ เอาละครับ มาเปิดกล่องดูกันเลยไปเลยดีกว่าครับ นี่คือ iPhone นะครับ สิบสาม Pro Max นะครับ แบบหน้าจอใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งข้อดีของเขานะครับ แอบบอกนิดนึงว่า หนึ่ง คือลื่นมากครับ นะครับ ลื่นมาก เกมนี่คือไม่ต้องสะดุดแน่นอนครับ รับประกันได้เลย ลื่นแบบลื่นสุดๆจริงๆอะและแน่นอนครับว่าด้วยการประมวลผลที่มากขนาดนี้เนี่ย ไอตัวที่เด่นจริงๆที่โมมาร์กกำลังเล็งไว้นะครับ เพราะว่ามันใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะ โมมาร์กเล็งที่กล้องไว้ครับ คือไอตัวระบบกล้องเนี่ยมันมีความเจ๋งนะครับ คือว่าเราสามารถนะครับที่จะซูมใกล้ซูมไกลนะครับ จากกล้องสามตัวได้ทำคลิปสบายเลยครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะทำให้การตัดต่อคลิปของเรานั้น มันเทพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม อีกทั้งยังไม่พอนะครับ ที่นี่ยังมีโหมด ถ่ายภาพแบบภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเราสามารถซูมได้ครับ นี่สุดยอดมากเลย เพราะงั้นการนำคลิปหลังจากนี้คุณใช้มือถือได้โดยไม่ต้องใช้กล้องอีกต่อไปแล้ว คือแม่งสุดยอดมากเลย ขออนุญาตถ่ายหน่อย อืม ถ่ายตัวเองก็ได้วะ หล่อโคตร ซูมได้ หลังหน้าชัดหลังเบลอ เป็นอะไรได้หมด ถ่ายเสร็จปุ๊บ โอ้โห หน้ากูอย่างกับโจร นะ นี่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 เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน พอถ่ายเสร็จแล้วนั้น เราสามารถปรับได้เพียงแค่เอานิ้วสัมผัส ใช่ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน โห คุณดูสิ ภาพแม่งละเอียดจัด วู้สุดยอด อย่างนี้สิครับ มือถือรุ่นล่าสุดที่ทำให้ฝันคุณเป็นจริง ตัดต่อคลิปได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้กล้องอีกต่อไปแล้ว นี่แม่งสุดยอดแล้วนะครับ เพราะงั้นหลังจากนี้Mua Markนะครับ จะเล่นเกมคล่องขึ้น เอ้ยไม่ใช่ ตัดต่อคลิปคล่องขึ้นนะครับ ด้วยมือถือขั้นเทพ และแน่นอนครับ มือถือ iPhone Pro Max รอคุณอยู่ที่ iphoneais ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมซื้อแบบคุ้มซื้อแบบMua Markสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ